กาละครั้งหนึ่งเมื่อตะกี้นี้ เรื่องราวต่อไปนี้เกิดขึ้นกลาง map ใหม่แอตแลนติสของเกม PUBG Mobile และทุกเรื่องราวต้องมีตัวเอก ใช่แล้วครับ ไอหมอนี่นี่แหละ คือตัวเอกเดอะเป็ด
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ด้วยความที่นี่คือแบบใหม่ที่มีทะเลกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาทำให้เขาไม่คุ้นชินกับสถานที่และก็เผลอสะดุดฝุ่นแถวนั้น และนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ปืนอาวุธเพียงสิ่งเดียวที่เขามีในตอนนั้นกระเด็นหลุดมือและก็ตกลงน้ำไป
ปืนฉันปืน ชิบหายแล้วมีอยู่กระบอกเดียวด้วย
ในขณะที่ชายหนุ่มกำลังนั่งโศกเศร้าและก็เสียใจ สิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ได้ปรากฏขึ้นมาอยู่ตรงหน้าของเขา ปาฏิหาริย์ที่เรียกว่าเทพารักษ์
ปืนที่เจ้าทำตกลงไปใช่กระบอกเทพๆนี่หรือเปล่า
ไม่น่าใช่กระบอกนี้ครับท่าน
แล้วกระบอกนี้ล่ะ
อันนั้นก็ไม่ใช่ครับ
เจ้านี่ช่างเป็นคนดีงั้นข้าจะให้ปืนแก่เจ้าทั้งหมดนี่เลย
ให้จริงเหรอครับท่าน
เอาไปเลย
ขอบคุณครับท่าน เดี๋ยวคือใต้น้ำนั่นมีปืนอยู่เยอะเลยเหรอครับท่าน
ใช่ทำไมล่ะ
ไหนๆก็เป็นเกมแบบยิงๆฟาร์มๆอ่ะผมขอไปฟาร์มเองใต้น้ำได้ไหมท่าน
ไอ้ลงนะก็ลงได้นะแต่ map เมืองใต้น้ำของเกม PUBG Mobile patch ใหม่นี่มันอลังการเกินไปให้ข้าทำ CG ทั้งเมืองคงไม่ไหวแน่คลิปคงได้ on ปีหน้าแน่นอนเอางี้เดี๋ยวข้า insert ให้ดูแป๊บหนึ่ง โอ้ ถ้ายังคาใจก็ลองไปโหลดเกมมาเล่นดูเองแล้วกันลิงก์อยู่ในใต้ description
โอเครู้เรื่อง
แต่ทว่าในขณะนั้นเองไม่มีใครรู้เลยนอกจากคนที่กำลังดูคลิปนี้ว่ามีชายหนุ่มอีกคนหนึ่งได้เห็นเหตุการณ์นั้นทุกอย่างชายหนุ่มคนนี้คิดแผนอะไรบางอย่างได้และพูดในใจดังๆว่าเฮ้อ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 เสร็จกู
ของที่เจ้าทำตกลงน้ำมันคือส้อมโง่ๆอันนี้หรืออาวุธใหม่ของเกม PUBG Mobile ตรีศูนย์อันนี้กันล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
ของที่ข้าทำต่อไปมันก็แค่ส้อมโง่ๆเท่านั้นแหละครับท่าน
เจ้าช่างเป็นคนดียิ่งนักงั้นข้าจะมอบตรีศูนย์เท่ๆเจ้าไปเลย
เกรงใจจังเลยครับ
งั้นข้าไปแล้วนะ
ใช่แล้วครับแผนการนั่นก็คือการได้รับตรีศูลอาวุธใหม่ของเกม PUBG แผ่นนี้มาครอบครองเพื่อกำจัดผู้เล่นทุกคนที่ขวางหน้า อย่างเช่นไอหมอนี่
โอ้โหเกินไปเปล่าเห็นดิครับ โอ้คืนมัวแต่วิ่งอย่างเงี้ยหนีไม่ทันแน่เลย ทำไงดีวะ หนีลงน้ำดีกว่า
คิดว่าหนีลงน้ำแล้วจะรอดเหรอเกม PUBG Mobile แผ่นเนี้ยดำน้ำได้เว้ยเจอกัน
นี่ที่รัก
จ๋อ
เขารู้สึกว่าเขากำลังเห็นคนยิงปืนกันที่ใต้น้ำของเกม PUBG Mobile เลยล่ะ
กบมั้ง
กบ
โอ้แย่แล้วข้าเผลอทำเมียตกลงไปในน้ำมือดิแถวนี้จะมีเทพารักษ์ใจดีช่วยงมเมียข้าขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ย
แฟนที่เจ้าทำตกน้ำใช่สตรีมเมอร์สุดสวยคนนี้หรือเปล่า
ใช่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 นั่นแหละแฟนข้าเองขอแฟนข้าคืนด้วย
ไม่ให้ แฟนที่เจ้าทำตกน้ำใช่สตรีมเมอร์สาวสวยคนนี้หรือเปล่า ผมว่ามุกดีไง
มุกดีมุกดี
ไม่ให้
จบบริบูรณ์ โอ้โหน้องลูกบาสเก่งมากครับ ขอบคุณมากเลย
แสดงได้ดีมากครับโอ้โหสมบทบาทได้เก่งสุด
ๆจบแล้วเหรอ เอาหนูมาแค่นี้
ใช่ครับในซีนหนัง 5 นาทีที่ทุกคนเพิ่งดูจบไปน้องลูกบาสมาเท่านั้นแหละครับถึง 10 วิหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โดนไอเดียอุ้มขึ้นมาแล้วก็อุ้มลงไปจบมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยถ้าอยากรู้ดูเบื้องหลังเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น ของจัดคลิปนี้ลงทุนอะไรเยอะสุด
เห็นนี่แหละพบมันเยอะพบมันเยอะมันต้อง
นะฮะแล้วผู้ชายก็ ไปด้วย <laughs> พี่เกียรติด้วย
หน้าตึง
สู้สู้ แต่ทิ้งจริง <laughs> เป็นภาพที่แบบโคตรเศร้า ข้างๆแล้วก็ทำหน้าแล้วพวกเป็นตอน เป็นปีจากหน้า ตรงนี้แหละ
มันจะเป็น น็อตเปล่า
ค่ะ
ใครคะเนี่ยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ลูกบาสค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
อะไรดีคะมาทำอะไร
สวัสดีครับชื่อจีน่ามาถ่ายคอนเทนต์ของ PUBG Mobile
map ใหม่อะไรลองเล่นหรือยังครับ
อ๋อลองเล่นแล้วครับก็สนุกดีครับมีฐานเกิดส่วนตัวก็ชอบเพราะว่าเกิดเยอะ
เป็นทหารหนึ่งเมื่อกี้ฟังบีฟมาครับเขาบอกว่าผมเป็นทหารกากลงมาไม่รู้อะไรเลยแล้วทำปืนตกน้ำอีกต่างหากเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าเป็นไง
ตอนนี้กำลังถ่ายซีนแรกอยู่ครับเป็นซีนเปิดตัว
แม่พูดว่าที่ไหนวะเนี่ยแล้วก็แบบเฮ้ย เริ่มเดินแล้วเริ่มเดินและ action
ที่ไหนวะเนี่ย
นี่คือคนไม่เคยไว้หนวดเขาไม่รู้ว่าหนวดควรจะขึ้นตรงไหนนะตอนแรกคิดว่าขึ้นตรงนี้เหรอ
อันเดออันเนมันกันตอน
อะไร
คนละไซส์เลย อันนี้ต้องสอนผมไล่ลำหน่อยนะ
ได้เดี๋ยวสอน
โอ้ยลำบากแก
ยังไงถ่ายงานเอาไว้ครั้งแรกรู้สึกไงบ้างฮะ
ไม่ใหม่อีกแล้ว
แบนครับ
Action
จุ๋ม
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้มมุ่งมั่นมุ่งมั่น
บูมบูมบูม บูม
อีกทีตก
บูม บูม Action
กราบความเป็นไทย
Action
อันนี้เป็นซีนพายุหมุนครับ
ต้องหน้า
มันเป็น skill ใหม่ใน patch ใหม่ครับตรีศูลสร้างพายุ
โอ้โหเกินไปเปล่า
ครับ
สวัสดีครับผม ครับ
Patch ใหม่ของ PUBG Mobile เนี่ยด่านที่เป็นน้ำลองแล้วใช่ไหม
ลองเล่นแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ก็เจ๋งดีครับใต้น้ำของเยอะมาก มีปืนแบบเพียบเลยคือใครลงไปนี่รวยฟูแน่นอน
เป็นแหล่งฟาร์มที่ดี
ใช่เป็นแหล่งฟาร์มที่ดีครับแล้วก็มี item สำคัญด้วยที่จะสร้าง skill พิเศษให้นั่นคือตรีศูนย์ ซึ่งในคลิปนี้ก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับหมุนติ้ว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 เลย PUBG Mobile patch ใหม่นะครับตอนนี้ขึ้นยอดดาวน์โหลดสูงสุดใน App Store นะครับผมสามารถที่จะไปดาวน์โหลดกันได้นะครับก็ไปลองเล่นกันได้สนุกมากผมไปลองเล่นละนะครับสุดยอด PUBG Mobile ครับ
ตอนนี้ครับกำลังไปถ่ายซีนสุดท้ายแล้วของคุณลูกบาสนะครับผมแต่ว่าเรามาดูปฏิกิริยาเขาดีกว่าคือคลิปนี้เราเขามาแกล้งให้เขานั่งรอในกองทั้งวันเลย
괜찮아 괜찮아요.
แต่ว่าเราจะถ่ายเขาแค่หนึ่งช็อตแล้วก็ปิดกล้องเลยมาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ผมไม่ได้คิดแผนนี้ครีเอทีฟคิดครับ
คุณต้องครีเอทีฟครับ
คนนี้แหละคาวบอย
เซนเซอร์หน้า
ไม่เกี่ยว
ตากล้องคิดครับผม
ผมคิดเองอะทำไมเหรอเราเล่นนะ
เอาเลย
รู้สึกไงบ้างครับ ต่อไปจะได้ถ่ายแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะ มาตั้งแต่ 10 โมงค่ะ ตอนนี้ 5 โมงเย็นค่ะ
ซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวที่สามารถรับบทนี้ได้ เพราะว่าเราต้องการผู้หญิงที่แบบดูดีอ่ะเราต้องการผู้หญิงที่ดูดีที่สุดในการรับบทนี้ คนดูน่าจะเห็นหมดแล้วแหละแต่น้องเขายังไม่ได้ถ่ายเลยก็เดี๋ยวไปดูกัน ใช่ใช่นั่นน่ะแฟนข้าเองท่านขอคืนด้วย
ไม่ให้
จบบริบูรณ์
จบแล้ว
โอ้โหน้องลูกบาสเก่งมากครับ ขอบคุณมากเลยฮะ
แสดงได้ดีมากครับโอ้โหสมบทบาทได้เก่งสุดๆใช่ใช่
หนูมาแค่นี้แล้วนะ
เราไม่สนับสนุนให้ผู้หญิงใช้ปืนก็เลยมา
จบแล้วเหรอ
เป็นหนุ่มครับ
เอาหนูมาแค่นี้
แล้วไม่ได้เอามาคอนเทนต์นะเอามาจริงด้วย เอามา
ไม่ถ่ายหนูอีกเหรอคะพี่ถ่ายต่อได้นะคะจริงๆไม่ต้องมีหนูก็ได้นะวันนี้
ได้เราเป็นคนพิเศษเลยนะ
คนพิเศษ
เป็นรางวัลปลอบใจฮะเป็นหมวกเลเวล 3 skin ทอง
ฮะ โหเอาไว้ใส่ใช่ไหมคะเป็นที่ระลึกโอ้ยขอบคุณนะคะท่านเทพารักษ์
ใช่ครับ
ดีใจสุดๆเลยค่ะอะไรครับเนี่ย
ล้อเล่นครับไม่ให้ครับอันนี้ต้องเก็บเข้ากล่อง
เอ้า ดูดีหลอกแล้วหลอกอีก คนเราอะ
ปิดกองครับผม วันนี้ตั้งแต่ เช้ายันเย็นนะครับโอเคเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าอยากจะบอกนะครับว่าอยากฝากมากครับกับเกม PUBG Mobile patch ใหม่นะครับมีโซนใหม่อยู่ใน map เป็นโซนใต้น้ำครับสามารถลงไปฟาร์มในน้ำ
ขี่ปลากระเบน
ขี่ปลากระเบนก็มีปลากระเบนก็บินได้ตรีศูลก็โคตรเทพมี skill ทอร์นาโดใครๆที่ยังไม่ได้เล่น patch นี้ครับไปอัปเดตด่วนเลยหรือถ้าใครยังไม่ได้เล่นเกม PUBG Mobile ก็ไปกดโหลดมาด้วย
ตะโกนทำไม กบมั้ง